สวัสดี FC ทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีบาดาลนะครับ ก็เจอกันเช่นเคยครับ เรื่องราวเจาะบ่อบาดาลนะ วันนี้เมื่อวานนะครับ เราก็ได้ลงท่อเหล็กลงกรวด วันนี้เราก็ได้มาทำการล้างบ่อพัฒนาบ่อนะครับ คือเขาเรียก พัฒนานะครับ พัฒนาบ่อนะครับ เพื่อล้างเปิดตาน้ำนะครับ ล้างสิ่งสกปรกออกจากบ่อบาดาลนะผม ก็ ทำความสะอาดบ่อนะครับ เป่าล้างให้น้ำใสนะครับ หลังจากเราลง หินลงกรวด เราก็จะได้เทสดูปริมาณของน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ล้างก็ใกล้จะใสแล้วน้ำเยอะครับบ่อนี้ น้ำดีครับ เจาะไปทั้งสิ้น150 เมตรนะครับ ก็ปริมาณน้ำที่ไหลออกมานะผม ก็น่าจะถึงเกือบ10 คิวนะครับ 10,000 ลิตรต่อชั่วโมงน่าจะได้นะครับ เราก็ ทำการพัฒนาบ่อ ให้น้ำใส ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเจาะบ่อบาดาลนะครับ ก็คือขั้นตอนที่พัฒนาบ่อนะครับ เปิด ตาน้ำล้างบ่อพัฒนาบ่อให้น้ำใสนะครับ เพื่อจะได้ส่งงานให้ลูกค้านะครับ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับบ่อนี้นะผม ก็สเปคก็คือเจาะ10 นิ้วลง6 นิ้วท่อเหล็กนะครับ ความลึก150 เมตรนะครับผม ก็ถือว่าเราทำภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ สมบูรณ์แบบครับ ก็เกิดอุปสรรคปัญหา มา ก็แก้ไขได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ก็เป็นธรรมดานะครับของใต้ดินนะครับ เราไม่รู้นะครับ แต่เราก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ของเราด้วยนะครับ ที่ท่านได้น้ำใช้นะครับ เราก็ดีใจกับท่านด้วยนะครับ ก็ได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ก็คือน้ำนะครับ เป็นปัจจัยสำคัญนะครับสำหรับดำรงชีวิตนะครับ ถ้าไม่มีน้ำนี่ก็คงจะทำอะไรไม่ได้มากนักนะครับผม ถ้า มีน้ำมีท่าอย่างนี้ก็ทำอะไรก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้วางแผน ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ยิ่งน้ำเยอะอย่างนี้ยิ่งดีเลยนะครับ ก็จะได้ต่อยอดไป อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทางลูกค้าของเรานะครับ เราก็ไม่ได้เหนื่อยฟรีนะผมก็ ภารกิจเราก็สมบูรณ์แบบเสร็จสิ้นนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้เทฐานปากบ่อนะครับ แล้วก็ส่งมอบงานให้ลูกค้านะครับ ก็ หน้างานต่อไปก็ที่สีคิ้วนะครับผม อำเภอสีคิ้วนะครับ ก็ จะได้วันนี้วันพรุ่งนี้ ก็นัดทางลูกค้าว่าวันที่ 22นะครับ เราก็จะถึงหน้างานที่สีคิ้วนะครับ วันนี้เราก็ขอเก็บงานที่นี่นะครับ เก็บรายละเอียดส่งงานให้ทางลูกค้าของเราก็น่าจะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ FC ท่านไหนนะครับ สนใจที่จะเจาะบ่อบาดาลนะครับ ก็เบอร์โทรผมก็ 0892784255 นะครับ ให้คำปรึกษาให้ บริการทั่วไทยนะครับ ก็ ลองโทรสอบถามดูได้นะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้อย่างนี้ทุกบ่อไปนะครับบางพื้นที่ก็ ไม่ได้ก็มีครับ100 200-300 เมตร ไม่ได้น้ำก็ยังมีเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเจาะ แล้วจะได้เสมอไปนะครับ ความเสี่ยงก็เยอะนะครับ ก็ถ้าถือว่าได้อย่างนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ